ให้พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง
เขาอุตส่าห์มาตากแดดกันตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้
อย่าเล่นกันแรง
ลุ้นลุ้นไปด้วยเลย
อย่าเล่นกันแรง
โอเคเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเกมแรกของเราผู้โชคดีที่จะได้มาเล่นเกมซึ่งต้องเป็นผู้ที่นั่งตรงกับสติกเกอร์รูปปากสีชมพูค่ะเอาดูเลย ใครใครนั่งตรงกับสติกเกอร์รูปปากสีชมพู
มีไหม
มาเลยค่ะมาเลย
เอามาเลย มีกี่คนคะ
สองท่านเท่านั้นค่ะ หรือมากกว่า อ๋อสรุปไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เกอร์เกอร์มีไหมคะด้านล่างลองดูสิคะมีไหมคะ
มีไหมมีไหม
สติกเกอร์รูปปากสีชมพู
จะได้ขึ้นมาเล่น
อ่ามียกมือยกมือคนแรกแล้วมีไหมฮะ
ใช่ไหมคะใช่ใช่หนูไหมลูก
ใช่ไหมครับ
น้องน้องเสื้อดำกับน้องเสื้อขาว
ด้านโน้นยกมือแล้วใช่ไหม
ให้เอาสติกเกอร์ลงมาด้วยเอาสติกเกอร์ลงมาด้วย ซึ่งเราติดไม่ห่างกันเลยติดตรง step หนึ่งและ step สอง
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวนี่ไงมาแล้วท่านแรกนี่ขึ้นเวทีด้านนี้เลยค่ะ
เจอเลยฮะ มีกี่คน
มาเลย
มีอีกไหม
มา
สิ มีไหมคะ
ต้องเป็นสีชมพู อันนี้เป็นสีสีแด
อ๋อต้องเป็นสีชมพูนะฮะ
ง สีชมพูสีชมพู
สีชมพู
ชมพูหรือเปล่า
อ่ะทีมงานช่วยดูหน่อยฮะทีมงานช่วยดูหน่อยจะได้เร็วๆ
แก๊ง
สีชมพูถ้าสีชมพูใช่ลงมาเลย
แก๊งพวกหัวไม่มีใครนกหมดเลยเหรอฮะโอ้ ฮะ เศร้านะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ โอ้เสียดายแทนสีแดงสีแดงอาจจะมีอะไรก็ได้เก็บเอาไว้ก่อนนะ
ตรงนี้อะฮะเงียบ
เก็บไว้ก่อนนะ
พัดกันนิ่งเลยนกหมดเลยเหรอฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อยากวาดเองอยากไปซื้อมาแปะเองเลยใช่ไหม เออ กำลังเดินทางมาใช่ไหมคะ
มีไหมคะ
เดินลงมาเลยเดินลงมาเลยขอทาง
เออ
ให้กับผู้โชคดีสักนิดนึงค่ะ
โอ้โห กิ๊ก
คนเดียวเองเหรอคะต้องมีอีกหนึ่งท่านนะคะ
เอ่อกิ้งมาเลยดีกว่ามั้งครับ
พี่เปิ้ล
ต้องมีอีกหนึ่งท่านลองดูดีๆมีสติกเกอร์รูปปากสีชมพูต้องมีสองท่านด้วยกัน
มีคนหนึ่งเหรอ ต้องมีสองท่านนะครับผม
ต้องมีสองท่านด้วยกันค่ะ
ทีมงานทีมงานอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ่านี่ไงมาแล้ว
สองคน
โอ้
เอาเดินเร็วๆหน่อยสิครับ Krist Singto คันปากแล้ว
อยากคุยด้วยทางนี้ทางนี้ลูก
หมายความว่าอะไรอ่ะ
พี่สาวพี่สาว
หมายความว่าอะไร
ทางนี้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 เลยทางนี้เวทีขึ้นทางนี้ได้เลยลูกมาเลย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  มาค่ะ
ครับผม standby เลยฮะเกม
เอาล่ะ สวัสดีค่ะมาหาพี่ก่อนลูกมา เดินหาผู้ชายก่อน มาหาพี่ก่อน ชื่ออะไรคะคนดี
แพรค่ะ
น้องแพรกับน้อง น้องมีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทั้งสองคนยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะต้องเล่นเกมอะไร ใช่ไหมคะ ซึ่งเกมของเรานะคะ เดี๋ยวให้ทั้งสองคนเป่ายิงฉุบก่อนอ่ะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ชุบ ชุบ โอเคใครชนะ น้องแพรนะคะ น้องแพรชนะ ชนะได้อยู่กับสิงโตค่ะ น้องมีนอยู่กับคริสค่ะ
คนแพ้มาทางนี้ครับ เราไม่เคยชนะเขาสักเรื่องอยู่แล้ว
ยังไงยังไง ยังไงเนาะอ่ะ และพอเราได้หัวหน้าทีมเรียบร้อยนี่คือแบ่งเป็นสองทีมแล้วนะคะ เราจะมีทีมนะคะเมคอัพค่ะ ขึ้นมาทาจูจูเน่ lip matte ให้กับทั้งสองท่านนั่นเองนะคะ เอามาเลยค่ะ นี่นะคะ ต้องมาลุ้นดูว่าใคร ใครจะได้สีอะไรและเป็นยังไงบ้างนะคะเช็ดที่ของเดิมออกไปก่อนนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะยังไม่บอกกติกาว่าคืออะไร แต่เกมการเล่นของเราค่ะพี่เปิ้ลค่ะ เกี่ยวกับการรับประทานค่ะ เกี่ยวกับการกินนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวจะมากินพี่คริสพี่สิงโตบนเวทีนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
ตายเกมอะไรนี่กินผู้ชาย ไม่ใช่นะ ขอขอแบ่งกินนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ ไม่แบ่งไม่แบ่ง แบ่งไม่ได้จริงๆ
เออ
นี่นะคะ ทากันไปเรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวจะมาบอกเลยนะคะ ซึ่งเราจะให้หัวหน้าทีมนั่นก็คือน้องคริสกับสิงโตนะคะ ถูกปิดตาค่ะ และทำการป้อนบิงซูให้กับลูกทีมของตัวเอง
โอ้
โดยเราจะมีเวลาให้สองนาทีนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละทีมจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน เอ
เอาเอางี้ผมถามลูกทีมผมก่อนเลย
อ
ครับ
ถามคำเดียวสั้นๆเละได้ไหม
มีน มีนโอเคไหมกับคำว่าเละ
ขอคำเดียวเละได้ไหม เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
เอาไม่ต้องห่วงวันนี้ได้กินบิงซูทางจมูกแน่นอนครับผม <laughs> ล้อเล่น
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
สิงโตมีอะไรจะถามไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรแป๊บเดียวจูบก่อนแล้วเหรอก่อนแล้วเหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ่ะขอบคุณเมคอัพของเราด้วยนะคะ คราวนี้มาเลยค่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ความพร้อมกันเลยดีกว่ากับการทานบิงซูค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
อ่ะ โอเคเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
บิงซ
มาเลย
ู
แต่ว่าทั้งสองท่านคือคริสกับสิงโตต้องปิดปิดตานะ
นี่ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะทาจูจูน้อยจูจูเน่
มีเรื่อง มีปัญหาครอบครัวเลยแหละ
โดนนะพี่เติ้ลโดนนะ
ปัญหาครอบครัวเลยค่ะ
กลับบ้านไม่ได้แล้วเย็นนี้
จูจูเน่นะ อ่ะ
เฮ้ยแต่พอเขาทาจูจูเน่แล้วหน้าเปลี่ยนเลยเนาะ
อ๋อ
เออสวยเฉย
ดูดูสวยมีมิติขึ้นนะครับผม
แม่
นะ
เอ เชิญมาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ นอกจากจะต้องโดนป้อนแบบโดนปิดตาแล้ว ยังต้องให้ถือบิงซูด้วย ยอมใจจริงๆเลย หนักไหมคะน้องมีน ไหวเนาะไหวเนาะ โอเคนะ โอเค ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน อ้าว โอ้ย โอ้ย ใส่ผ้ากันเปื้อนเนาะ
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
อ่ะ ต่อไป ที่ปิดตาค่ะ
อย่าไปจับแก้มกันนะอย่าไปจับแก้มกันนะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวให้ ต้อง อันนี้ให้น้องน้องใส่ให้ไหมคะ เอ่อ
ผมขอแอบเปิดก่อนแล้วกัน
อาใส่ให้
เอายังเอายัง
ยังยังยังฝั่งนี้ยังไม่ใส่เลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไหนเอาใส่สิใส่สิเอ้า
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยมือสั่นมือสั่น
มือสั่นมาก
สั่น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 
ปิดปิดตาติ่นไหมเอ่ยพอดีหรือเปล่าพอดีโอเคอ่ะถือบิงซู อ่ะมาด้านหน้านิดนึงนะคะ
อ่าโอเค
แล้วขยับน้องสิงโตมาด้านหน้านิดนึง
ตรงนี้นะคะ อ่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะฮะ
ค่ะพี่เปิ้ล
พี่กิ๊ฟกับสิงโต ป้อนให้น้องครับป้อนให้น้อง
โอเคโอเคครับโอเคครับโอเค
อ่ะถ้าพร้อม ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะคะ
อะไรอะไรอะไร
ให้สองสองสองท่านนี้ชนกัน
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยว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 ป้อนอย่างนี้มันง่ายไป
ธรรมดาไป
อยากได้แบบไหนฮะ ยังไงฮะ
ยังไงคะพี่เปิ้ล โอ้ แบบนี้เหรอคะ โอ้โห อ่ะโอเคโอเค
พร้อมแล้ว เริ่มเลย
จับเวลาสองนาที จับเวลาสองนาที ป้อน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  ระวังไหลระวังไหล อ้าวหกแล้วค่ะหกแล้วค่ะ ฝั่งฝั่งฝั่งสิงโตยังไม่ได้เริ่มป้อนอ่ะป้อนแล้วป้อนแล้วป้อนแล้ว
โอ้ ย โอ้โห
อ่ะโดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนไหมโอ้โหเชอรี่กลิ้งมาแล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจูจูเน่ยังติดปากอยู่เลยยังไม่เลอะเลยอ่ะ
ยังไม่ได้แล้วเหรอคะ
จูจูเน่ติดทนขนาดไหนดูดิ
เออเอา
โอ้โห
เอาเอาสองนาทีตอนนี้เวลาเดินทางไปถึงไหนแล้วคะเป็นยังไงบ้าง
อย่าปฏิเสธอย่าอิดเอื้อน
โอ้ ฝั่ง
อย่าอิดออด
ฝั่งฝั่งนี้ตักแต่อากาศเลยค่ะ
ป้อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ๋อ ไปค่ะ
คู่นี้ฮะอุ้ยหน้าเละนะแต่ปากยังไม่เละเลยฮะ
โอ้เอาสิ
โอ้โห โอ้ยตายตายโอ้ยคู่นี้
แต่ฝั่งฝั่งของทางคริสต์มาค่อนข้างแน่นนะคะสิงโตเป็นยังไงบ้างฝั่งสิงโตฝั่งสิงโตโอเคเริ่มเริ่มเข้าที่แล้วเริ่มเข้าที่แล้ว ตักยอดแล้วค่ะตักยอดหกค่ะหกค่ะ สิงโตระวังค่ะระวัง ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ หน้าเนอไปแล้วค่ะไม่ใช่ว่าอะไรนะคะหน้าเนอตอนนี้ไปแล้วค่ะ อ่ะซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้าย คือตอนนี้สิงโตพยายามฟังว่าเออน้องแพรพูดอะไร
เอาละครับหมดเวลา
หมดเวลา เอาล่ะเดี๋ยวเราดูหน่อยสิ
เนี่ยไม่ต้องมือปิดปากไหนดูสิเอาเปิดนะดูฮะ ดูรับผิดชอบหน้าน้องเขาด้วยฮะ
และ
ผมบอกเลยว่าคนที่ร้ายที่สุดไม่ใช่ผมเลยนะฮะพี่เปิ้ลเลยบอกเอาใส่จมูกเลย ตักขึ้นหน้าไปเลย
เดี๋ยวขอตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนสักนิดนึงนะคะอ๋อ
เอาละ อย่างนี้อ่ะ อ่ะซับปากนิดนึงนะคะ
ซับมือนิดนึงอ่ะ
เอาเอากระดาษมา
ได้ค่ะ
อ่าซับปากนิดนึงนะคะ
อันนั้นอันนั้นหน้าหน้าเราค่ะค่ะ
ซับปากหน่อย
โอเค เป็นยังไงบ้าง ไหนเราขอเราดูหน่อยสิ และ กติกาของเรานะคะ โอ้โห กติกาสำหรับ ผู้ชนะของเรานะคะ นั่นก็คือ ริมฝีปากของใครที่ยังติดทนนานอยู่และเป็นผู้ที่ใช้จูจูเน่นั่นก็คือผู้ชนะไปนั่นเองค่ะ
ไหนล่ะ แหมตะโกนตะโกน
น้องมีนค่ะ จะเห็นไหมคะว่าสีลิปยังติดทนอยู่ทั้งที่เช็ดไปแล้วแต่ฝั่งนี้หายไปแล้ว
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ถ้า close up เข้ามาใกล้ๆนะฮะอันนี้
หายไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้
หายไป หายไปอันนี้เราเพิ่งมาเฉลยนะฮะว่าอันนี้เป็นลิปสติกที่ไม่ใช่จูจูเน่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนอันนี้ดูดูสิ
ยังอยู่ไหม
เฮ้ย เออฟัน
มีการเม้มปากเบาๆโชว์ด้วย
นอกจากลิปอยู่แล้วฟันก็ยังอยู่ครบด้วย
โอเคผู้ชนะของเรานะคะนั่นคือน้องมีนค่ะ รับรางวัลไปเลยนะคะเป็น gift set จากจูจูเน่ค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะน้องแพรของเรานะคะก็ได้รับเสื้อจูจูเน่ปลอบใจไปค่ะ
ปรบมือ นะ
ทำไมน้องมีนหน้าหน้า
เออ
หน้าหน้าเหมือนแบบงงๆโกรธๆนิดๆด้วย
เขาเขาให้พี่ปิดตาไอ้น้องนำเอามาใหม่อ่ะพี่
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ไม่ไม่รู้จักคริสเหรอ
ได้ถ่ายรูปกันหรือยังอ่ะ
อะไรเนี่ยเออโอเคนะครับ
นี่ตรงนี้เขาแบบว่ายังดูแลกันแบบไม่จบนะคะ เออ ถึงแม้ไม่ได้รางวัล
โอเคครับ
รางวัลใหญ่แต่ก็ได้รับความใกล้ชิดและการดูแลจากสิงโตนะคะโอเคถ้างั้นเรา